เปิด
เอา สวัสดีจ้าพี่น้องมาตลาดอีกแล้วมื้อนี่
มื้อนี้มาปิดตลาดบ่
มื้อนี้มาปิดตลาด มันอัน
สิเศร้ามาแล้ว
เออสิเศร้ามาตลาดก็สิเก็บขายอยู่ร้านเอานะพี่น้องเพราะว่ามันหน่อยกระเทือน
ปีนี้
กันเท่าอัน
มื้อนี้ได้ของมาหน่อยๆนึง
เออ ได้มาบ่หลายดอกมื้อนี่
มาเก็บเงินค่าตลาด
ได้ <laughs> มาเก็บเงินอัน <laughs> ค่าบักลิ่งง่อน
อาทิตย์ที่แล้ว
เออ
ก็เลยมาซื้อดอกมาอัน
หาหมู่หาพวกจังซั่นล่ะพี่น้อง
หาหมู่หาพวกพี่น้องได้ของมาแอะแยะหนึ่งได้มื้อนี่
มาตลาดมันม่วนนะมันได้คุย
นี่ล่ะได้ของมาแค่นี้ล่ะแอะแยะน้อยๆบักแบบว่าถึง10ถาดสองคน
เฮ้ยสองคนบ่ได้10กว่าอยู่บ่
ว่าเป็นได้
ได้ผู้ละ7-8ถาดใช่ไหม
แม่นอยู่บ่
เออ ก็สิประมาณ10กว่าอยู่ดอกสองคนพี่น้อง
ขี้ไล่เนาะ ตะกี้ได้มาครบพูดละ10 กว่า
20 กว่าเออ
เออ อันนี้เฮ็ดกอกไว้เขาเจ้าสิมาเอาไปขายเก็งกำไรกัน เนี่ย กอกไว้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเอาจ้ะ นี่เฮาก็เตรียมร้านตอนนี้คน
เนี่ยคนกำลังเริ่มเตรียมร้านกันพี่น้องเออตอนเช้าที่ตอนนี้ประมาณ7
ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเตรียมร้านกัน
โมง
6 7แล้วบ่
7 โมงแล้ว
มื้อนี้ฝนสิตกมันเลยครึ้มจ้าพี่น้องบ่มีแดดมื้อนี้ครึ้มหมดมื้อมื้อนี้ เขาเจ้ากำลังจัดร้านเตรียมร้านกันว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 ัน อันนี้เฮาก็เตรียมร้านของเฮาสั่งเฮ็ดสั่งหยังไว้
เตรียมแล้วนี่ก็ได้
แล้วเฮาก็มาเบิ่งตอนไอ้
คนมา
คนมาเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้ฝนตก
สิว่าฝนตกแล้วคนสิมาหน่อยมาหลายจังไดเด้อพี่น้องมันเป็นจังไดของเฮา
เราห่มเฮาก็เอามาจังซี้เนี่ย เบิ่งห่มเฮาด้วยล่ะพี่น้องฝนสะลงมาสิอยู่กันจั่งใดนี่
ฝนสาลงมากะโตไผโตมัน ก็สิมุดเข้าใต้โต๊ะนี่แหละ
ลองดูล่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนลูกค้ามาเนาะพี่น้องตอนเขาเจ้าจัดร้านกันลูกค้าออกมาสวยๆแล้ววันเสาร์มื้อนี้
มา ทักกาเฮโด เฮโด
อัน สิปิดตลาด
ชีวิตตลาดละปอ พี่ละพี่น้องบ่ายโมงแล้วนี่เออเหลือเท่านี้ล่ะ
เหลือแค่นี้ล่ะพี่น้องเนี่ย บะนึกบ่ายโมงเหลือแค่นี้ล่ะเอามาเจ้า
ฝนก็ตกหมดมือเลยพี่น้องมือนี่
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเปียกเที่ยว คุ้มเที่ยวเปิดอยู่หมดมื้อ
อยู่สิล่ะนี่
สิหมด
มีเวียกให้เฮ็ดอยู่ตลอดเลย
บ่ได้เซาขายของมื้อนี้บ่ได้พักมือเลยบ่แม่นว่าขายดี
เอาพยางดึงพยาง
<laughs> คุ้ม
คุ้มพยางแล้วก็ดึงพยางขึ้น เฮ้ยเฮ้ยนี่งอน
เหลืออยู่อั่น
ลิ่งง่อนลิ่งง่อน
หกกล่อง
ได้ยกหกกล้องบ่ หกกล้องใกล้หมดแล้วหิมะหิมะพี่น้อง หิมะเด้อพี่น้องไปสิมาเอากับหิมะ
เหลือหกเหลือหก
เออ มาเด้อมาเด้อนี่แหละอันตลาดเป็นยังสิล่ะพี่น้องแต่ขนาดว่าฝนตกดิเขาเจ้าก็ได้ขายกันทุกคนนี่แหละเออขาย
ได้ขาย เห็ดมื้อนี้ได้ขายดีดี
มื้อนี้เฮ็ดเนี่ยซื้อไปกัน มุข่อยได้มาหน่อยพี่น้องได้มา 2 โลก็หมดนี่หมดแตะโดนๆพุ่นเฮ็ดนั่นน่ะ
หมด ตะโดนแล้วล่ะ
คนกินเฮ็ดดีอีหลี
บ้าน
ตลาดนี่
ตลาดนี่เนาะ
เป็นร้อยๆคนได้มาน่ะเป็นร้อยๆ200 โลก็มีเขาเจ้าก็หมดกันน่ะ
ก็หมด
กินเฮ็ดดี นี่ยังบักหล่ะ
จีจะ
เมืองไปยังนี่คนน่ะย่างน่ะเขาเจ้าก็ย่างสิล่ะบางคนก็
ก็เริ่ม
จำห่มบางคนก็ใส่ชุดกันฝน ตลาด เริ่มสิซ่าแล้ว
ตลาดเริ่มไอ้นี่แล้วเขาเจ้าปิดบ่าย 3ตลาดน่ะ
มึงพาเขาเจ้าย่างเลาะนะ
เดี๋ยวยามไปอั่น
ย่างเลาะเบิ่ง
ไปยามคนไทยนำกัน
ไปหายามคนไทยเขาเจ้าหมด
อันนี้ร้านขายเสื้อผ้าหมานี่ก็ ร้านขายเสื้อผ้าหมาเพิ่นเก็บเพิ่นสิเมื่อแล้วก็เหลือแต่คนไทย คนไทยเฮาก็ใกล้หมดกันแล้ว เนี่ยเฮ็ดเพิ่นออกมาหลายๆก็ใกล้สิหมดกันแล้วจ้า
ไปอ่ะป้าของ
ขายดี โอ้ยบ่เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด นี่ก็ใกล้หมดแล้ว ตลาดเฮาอั่น เนี่ยล่ะมีแต่คนไทยล่ะแผงนี่เขาเจ้าก็เมื่อกันหลายคนหรอ ขายหมดแล้วก็เมื่อ อันนี้ก็ทางนี่ก็เบาบาง ใกล้สิหมดแล้ว โอ้ยหมดแล้วสิหนีนี่จากพวกหนูแล้วเจ้านี่พี่ละ ฮะ ร้านนี่ของมาหลายก็มูหมดแล้วเนี่ย เหลือทั้งเดียวเนี่ย
ขายดีเนาะคนงามเนาะ
<laughs> ทั้งเนี่ย <laughs> นู่นน่ะ ก็ได้ขายกันกูคนอยู่จ้าตรงนู้น ตลาดมันบ่ายแล้วเขาเจ้าก็สิเริ่มอันนี้เนาะ เริ่มเงียบแน่แล้ว นี่แหละจ้า พามาเบิ่งจัง ร้านขายน้ำผึ้งน้ำเพิงน้ำผึ้งอ่ะ เออ
90
เริ่มเบาบางกันแล้วนะคะ ตลาดนัดที่เนี่ยฝนมันตกทั้งวันเลย
อากาศดีแท้วันนี้อากาศดีครับ
อากาศดี ฝนปล่อยพรำ โอ้ย เอายืนใน เอิ้นลูกค้าได้ไหมล่ะ
เอิ้นแล้วจักสิไปเอิ้นลูกค้าทางใดบัดนี้
เฮ็ด อ่อนๆ เรียกลูกค้าอ่อนๆ
มาเด้อจ้า ลูกค้าอยู่แก่ใดเนาะบัดนี้
<laughs>
ลูกค้าฝนตกมาลูกค้าหาย
ฝนตกอยู่หมดมื้อ
ไปลบอยู่แก่ใดแน่ผู้นี่พี่น้อง ค่อยเจอกันไหมเด้อพี่น้อง ปิดตลาดได้อมื้อนี้มาปิดตลาด
เมื่อ เทื่อสุดท้ายของปีครั้งสุดท้ายของปี
เออ มาตลาดแต่ว่าก็สิเกอันก็สิเฮ็ดงานอยู่ร้านเด้อบาดที่นี่พี่น้อง
ก็สิพาไปเฮ็ดงานอยู่ร้านคือเก่าชีวิตปกติแล้ว
เออ เออไป
<laughs> ไปใช้ชีวิตปกติไปขายแนวกินน่ะเด้บาดเนี่ย
ก็สิไปขาย ไปขายน้ำกินเดี๋ยวสิไปเฮ็ดน้ำกินโซ่พี่น้องเด้อพี่น้องอยากรู้สูตรใดบอกมา
มื้อนี้ของมาหน่อยๆมาปิดตลาดซื้อดอกมื้อนี้
ค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง
อืม
สวัสดีจ้า ฝากเลยเด้อ Hej då กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ